คำถามต่อไปนะคะ บ้านเก่าค่ะ มีพระเอ่อมีห้องพระค่ะ แต่ตอนหลังย้ายบ้านและไม่สามารถย้ายพระไปได้ทั้งหมดเนื่องจากมีเยอะมาก ปัจจุบันห้องพระนี้ค่ะ สภาพทรุดโทรมมาก จะถามหลวงตาว่า นี่เป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องไม่เอ่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นได้ไหมคะ
มีมีความเกี่ยวอยู่นะเพราะว่าพระเนี่ยบางครั้ง มันมีเทวดารักษาอยู่นะพระเนี่ย บางคนถามว่ารักษาได้ยังไง คือคนที่สร้างพระส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะทำกรรมฐานได้ส่วนใหญ่นะ แล้วเขาจะสวดมนต์ไหว้พระหรือเป็นรูปลักษณ์ของพุทธะเนี่ยเวลาคนสวดมนต์ทั่วๆไปจะเป็นบทไหนกันก็มาที่พระ มันเป็นสื่อ เข้ามาที่พระความสว่างของพระแล้วเทวดาแถวนั้นก็มารับบุญจากพระนะ รับอายุความสว่าง จากพระ ทีนี้เราห่างเหินจากท่านนะ พระก็มอง พระที่อยู่เรามองเพราะเราไม่ไปกราบท่าน ไม่ได้ไปสวดมนต์ไหว้พระไม่ได้อะไรเนี่ย เทวดาแถวนั้นก็มองมีปัญหากรรมเข้าก็เขาก็ช่วยเราไม่ได้นะ พูดถึง ห่างเหินไป
อันนี้ข้อความนะคะ ตอนนี้กลุ่มเพื่อนๆ กลุ่มวางลูกแก้วจักรพรรดิปรับภพภูมิดวงวิญญาณได้มีการสร้างพระแก้วแดงหน้าตัก สามสิบ นิ้ว บรรจุพระธาตุเพื่อถวายวัดต้นเลียบที่สงขลาอำเภอสทิงพระค่ะ วัดที่บ้านหลวงปู่ทวดที่ฝังรถหลวงปู่ทวดค่ะ เนื่องในวาระ สี่ร้อยแปดสิบสาม ปีหลวงปู่ทวด อยากให้หลวงตาได้ให้พรพวกเราและอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
อ้าวสาธุ
สาธุ คำถามต่อไปนะคะ เวลาเราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ต่างๆ เราควรตั้งจิตแผ่บุญอย่างไรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผีต่างๆ มีคำอธิษฐานสั้นๆอย่างไรและง่าย และได้ผลคะ
ไม่มี ไปถึงนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่ามองภาพท่านนึกถึงหลวงปู่ หลวงปู่ดู หมอบารมีท่าน เพิ่มกำลังจักรพรรดิเข้าไปอัญเชิญวิญญาณแถวเนี้ย มาสวดมนต์ด้วยกัน นะ เพิ่มกำลังจักรพรรดิไปด้วยรูปลักษณ์ที่เรามองอยู่นะ ผ่านเรานะ เวลาใครสวดมนต์บทไหนก็ตาม ก็มาที่รูปลักษณ์แล้วแผ่ให้วิญญาณแถวนั้น แล้วก็ถวายชีวิตแล้วก็กราบแล้วก็สวด เขาก็มาแล้วล่ะมาสวดกับเรา ก่อนแรกเข้าไปก็โมทนาบุญกับผู้สร้างวัดนี้ด้วย อย่างแรกคือเก็บบุญเก็บตลอด อย่างนั้น นี้เวลาใครมาสวดมากราบท่านเนี่ยมันก็จะไปที่เราด้วยนะ ไปตามภพภูมิแถวนั้นด้วยทั่วโลกเขาสวดก็ไปตรงนั้นด้วย เราเป็นสื่อ สื่อให้พวกพวกเรา ที่เขาสวดพร้อมกับเราเนี่ยแหละ เรากระจายบุญว่านะ ให้มนุษย์ด้วยกันพวกพวกด้วยกันแล้วก็วิญญาณแถวนั้น นี่ไปสั้นๆนะ เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ขอความเมตตาหลวงตานะคะ ช่วยสัพเพให้คุณจตุพลบุญนาคที่กำลังป่วยต้องฟอกเลือดฟอกไตอยู่ค่ะ แล้วก็พ่อกู้มหาไทย แม่เม็ดมหาไทย แม่นูนยารังสีให้หายป่วยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ้าวสาธุหลวงปู่ทวดด้วย
สาธุ คำถามต่อไปนะคะ ระหว่างขอบารมีหลวงปู่ทวดเพียงองค์เดียว หรือหลวงปู่ดู่เพียงองค์เดียว มีผลต่างกันอย่างไรคะ
ไม่ต่างกันนะฮะ มันเป็นโพธิสัตว์ ขอท่านเถอะเชื่อหลวงตาเนี่ยมีคนถามท่านนะ โอ้ขอขอหลวงปู่ทุกวันเนี่ยหนูต้องมาทดแทนหลวงปู่ไหมบอกโอ้ยไม่ต้องมาแทนข้าหรอก เองขอข้านะลูกเองจะขอเองต่อไปนั่นนะ คนข้างหลังเองมันจะขอเองต่อไปนะ มันเป็นปกติจะบอกมันเป็นกรรมพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์ <laughs> ข้าไม่ขอเองหรอกข้าไม่เอาคืนหรอก
คำถามต่อไปนะคะ สวดมนต์ไปด้วยทำงานไปด้วยโดยไม่ได้กำพระค่ะ อย่างนี้จะได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้ว
คำถามต่อไปนะคะ มาสวดมนต์กับหลวงตา พอสวดไปสักพักแล้วลืมตาไม่ขึ้น แต่ไม่หลับค่ะ ยังสวดได้ปกติ และมีอาการตึงมากบริเวณหน้าผาก แบบนี้ต้องแก้ยังไงครับ
ไม่ต้องแก้นะถ้าจะให้แก้ก็ลืมตาดูภาพของปู่ดีกว่า เพราะมันตึง หน้าผากต้องเบานะฮะ บุญอารมณ์ต้องเบาถ้ามันตึงแล้วมันแก้ยากต้องลืมตาดูภาพเลย